สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เคสด่วนอีกแล้ว เฮ้อ <laughs> งัวพ่อเพิ่นเอาไปล่ามไว้ข้างหนองน้ำแล้วมันจักไปของได้จั่งใดพ่อเพิ่นก็ฮ้องเอิ้นบ่ต้อมกำลังนั่งกินข้าวแซ่บๆกันอยู่เลยค่ะพี่น้องเอ้ยเอาไปล่ามได้บ่โดนซ้ำเสือกของขาพ่อเพิ่นก็เอิ้นบ่ต้อมพากันกลุ่มตัดเสือกของขางัวได้แล้วบัดนี้แก้บ่ได้ก็เลยพากันจูงมันเข้ามาในคอกค่ะพี่น้องสาวอยู่ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันค่ะตอนที่เพิ่นกำลังตัดเสือกกันอยู่ข้างหนองน้ำเนาะค่ะมีแต่เพิ่นเอาเข้ามาในคอกแล้วก็จะมัดเอาเสือกที่มันของอยู่ออกให้เพิ่นนะค่ะมันหัดขาเพิ่นหัดบ่โดนเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันหัดแห้งมันมันเฮ็ดให้ขางัวเป็นห้อยเบิดแล้วพุ่นน่ะบ่ต้อมกำลังดึงออก
เขางามจีบเออเออ ไปของแนวใดโอ้
กว่าจะเอาออกจากขาให้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยงัวเพิ่นดีดเก่งเถอะเด้อจึงว่ามัดขาไว้แนวนี่เตะเก่งดีดเก่งปิ้งปิ้งเลยแหละถ้าหลบบ่ดีแขวเหี่ยล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวญาติเสือกกัน
<laughs> บ่ต้อมเพิ่นว่าข้อยได้จับมันแล้วมัดมันแล้วกว่าจะมัดมันได้อีแม่เฉาก๊วยนี่ก็สิฉีดยาบำรุงแล้วก็ยาถ่ายพยาธิให้มันแล้วก็บำรุงมันอีกเทื่อนึงเพราะว่าอีแม่นี่น่ะเพิ่งลูกเพิ่งจะหย่านมไปเดี๋ยวจะขุนมันให้มันอ้วนอีกเทื่อนึงแล้วก็จะจับสัตว์ผสมอีกเพิ่นว่าบ่ต้อมว่าเดี๋ยวข้อยฉีดยาบำรุงให้มันก่อนเด้อเพิ่นว่าก็เลยพากันหากล่องยามาพี่น้องกล่องยานี่ก็สิเป็นยาประจำคอกของเฮาที่เฮาเคยใช้อยู่ประจำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง จับเพิ่นแล้วพอได้อยู่แล้วเพิ่นก็กำลังดีดปิงๆอยู่หลังกะบาดเด้อพี่น้องจักเพิ่นไปเฮ็ดอีท่าใดของเพิ่นโอ้ยเกือบแม่นได้ลาบใส่บุญบ้านว่าซั่นพ่อว่า บ่ต้อมเพิ่นว่ามันสิบ่อ้วนแน่บ่เพิ่นว่าอาหารคนเฮาก็มี เอิ้งข้อยสิขุนมันเบิ่งข้อยสิจับสัตว์มันอีกรอบต่อไปเพิ่นน่ะเบิ่งแหน่นี่พี่น้องที่สาวอยู่ว่ามันบาดมันขูดทางหลังเพิ่นนี่ล่ะบาดขูดเป็นแผลเบิดคันมันไปเห็นสากว่านี้ได้ลาบแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่คักหลาย กินข้าวก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ต้อมกับสาวอยู่ อิ่มแบบ <laughs> จักอิ่มแบบใดพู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 ดเพิ่นดีดคักดีดแน่อีหลีเด้งัวเพิ่นน่ะอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดแขวเหี่ยข้างกระไตหลุดพู้นแล้วว่ะ บ่ต้อมเพิ่นว่าเจ้าไปดึงหางมันให้ข่อยแหน่เพิ่นว่าข่อยสิสีดกล้ามเนื้อทั้งก้นมันนี่ล่ะเพิ่นว่า จ่อยโพโลนะเบิ่งแหน่ปู๊ยพี่น้องเอ้ยคักหลาย พอฉีดยาบำรุงแล้วก็ยาถ่ายพยาธิให้เพิ่นแล้วบัดนี้บ่ต้อมเพิ่นว่าไปบัดนี้สิปล่อยแล้วบัดนี้นะบ่ต้อมก็เลยว่าสิเอาเพิ่นไปปล่อยย่างอีกคือเก่าค่ะพี่น้องเปลี่ยนตำแหน่งผูกเด้อบัดนี้เพิ่นว่านี่ล่ะเสือกที่พ่อเพิ่นตัดออกที่สาวอยู่กำลังถืออยู่นี่ค่ะพี่น้องมันไปม้วนไปพันเกี่ยวอยู่จังไดก็บ่ฮู้อยู่ในขาเพิ่น เบิ่งเนี่ย ม้วนเกี่ยวอยู่ เอามีดฟ้าวไปตัดออกว่าซั่นเอามันมาว่าซั่นให้มันล้มนี่ยากเด้ว่าซั่นพ่อว่าพากันฟ้าวแล่นอีลูกอีหลักเซาอยู่ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันตอนนั้นเป็นตาอยากหัวยังว่าถือกล้องมาทันตอนเพิ่นเอามามัดอยู่ในคอกนี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่บ่ต้อมก็กำลังสิแก้เสือกให้เพิ่นแล้วก็จะมัดเข้าเพิ่นใหม่เนาะค่ะมัดใหม่แล้วก็จะดึงเพิ่นออกไปล่ามใหม่บัดนี้ให้เพิ่นไปย่างฉีดยาบำรุงแล้วเพิ่นเครียดจับเพิ่นมัดหลายบ่ต้อมว่าไปบาดนี้บ่ต้อมว่าเดี๋ยวสิมัดเข้าให้ใหม่แล้วก็สิเอาไปล่ามให้เซาเครียดเด้อเพิ่นว่าเพิ่นคุยกับงัวเด้บ่ต้อม
ซอยชีวิตมันเล่น แล้วแล้ว
ไปบัดนี้ เอ้ยเกิดมันได้ ลาบใส่บุญบานเนาะ
อ่ะ
บ่แม่นแนวกินยาตัว
พี่ ยกอีกขายกขา
นี่ก็เป็นกล่องยาสามัญประจำคอกของเฮาค่ะ
เออ
เช้านี้ก็จะเป็นเคสด่วน <laughs> นี่แหละค่ะกิจกรรมแต่ละมื้อแต่ละเดย์อยู่ในสวน แล้วแต่ว่าสิมีอิหยังเกิดขึ้นเคสด่วนเนาะค่ะงัวควายก็เปรียบเสมือนเครื่องจักรของเราเนาะค่ะพี่น้องสาวยุก็จะหาวัตถุดิบก็คือหญ้าให้เพิ่นทุกเช้าซุเช้านี่ก็คือผลผลิตที่ออกมาก็คือปุ๋ยค่ะพี่น้อง ปุ๋ยนี่เราก็เอาไว้ถ้าใส่ผักใส่หญ้าเราให้เพิ่นได้งามงามแล้วเราก็เอามากินอีกคือเก่าก็เป็นวัฏจักรวนเวียนกันไปเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นหญ้าที่บ่าวต้อมกำลังตัดอยู่น้องดินเพิ่นก็อยากซอยพ่อกับแม่เด้ ช่วงนี้เพิ่นปิดเทอมล่ะ เพิ่นก็สิซอยคุเช้าคุเช้าในการเก็บหญ้า ตื่นเช้าขึ้นมาก็สิหาหญ้าให้เจ้านายคือเก่า บ่าวต้อมเป็นผู้ตัดผู้กวาดสาวยุเป็นผู้ขนเฮ็ดซอยกันทุกเช้าก่อนสิไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นขนแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้เจ้าเป็นผู้ดึงเด้อข้อยสิเป็นผู้ยู้ทางหลังเพิ่นว่าอุ้ยเอาเปรียบเราคักเดะนี่ถือไม้ยู้ย่างนำก้นเราซื่อๆพี่น้องเนี่ยนี่สาวยุก็ได้เจ้านายมาอีกสองตัวค่ะพี่น้องก็เอามาเลี้ยงบ่าวต้อมเพิ่นว่าโอ๊ยมันกินเก่งแท้เด้อกินเก่งกว่างัวเดะนี่ว่าซั่นบ่าวต้อมว่า นี่ก็คือกิจกรรมของครอบครัวเราค่ะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เรามีเนาะค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากเพจฝากช่องครอบครัวน้อยๆของพวกเราแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ว่าคลิปหน้าสาวยุสิมีอิหยังลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะค่ะเขียวเจ้าเขียวก็บ่แปลงยังอีแห่อยู่
บ๊ายบาย